โอ้ เก๋จัดๆสุดยอด เอ้ย ใครอะ นั่นใครอะ เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่โดนจับตัวมางั้นเหรอ เสร็จแล้วก็ มาวางเท็ดดี้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเป็นอิสระกับเจ้าเท็ดดี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Out of Sight นะฮะเอาว่ะที่แปลว่าลับสายตาหรือว่ามองไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะแล้วทุกคนดูสิครับภาพเกมนี้เขาน่าสนใจมากๆเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเนี่ยฮะเราเล่นเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะที่ถูกเจ้าผู้ชายคนนี้ลักพาตัวมานะฮะเห็นไหมและเราอ่ะถูกภาพปิดตาแบบคาดปิดตาไว้ด้วยนะแล้วคอนเซปต์เกมเขาดีมากๆนะเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถมองด้วยตาของเราเองได้แต่ว่าเราสามารถมองผ่านตาของ teddy bear ได้เฮ้ยคือมันเป็นยังไงอะทำไมอยู่ดีๆเราถึงต้องไปมองผ่านตา teddy bear เหมือนมันเป็นคำสาปหรือเป็นอะไรสักอย่างที่เขามาผ่าตัดเอาลูกตาเราไปใส่ที่ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างนั้นเหรอโหทุกคนครับมันน่ากลัวมากเลยนะเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถอุ้มตุ๊กตาตัวนี้แล้วคอยมองรอบๆโดยใช้สายตาของตุ๊กตานี้แล้วก็ตัวเราเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยต้องคอยแก้ puzzle ต่างๆนะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมมา ลืม extract <laughs> เฮ้ยเกมนี้ใช้ Unreal Engine ในการทำด้วยนะฮะ <laughs> เฮ้ยโลโก้น่ารักว่ะดาแดง กระดุมนะครับ คือปกติถ้าทุกคนสังเกตนะไอกระดุมเนี่ยบางทีเขาจะไปแทนตาของตุ๊กตานะฮะแต่ว่ากระดุมมันหลุดมาอย่างเงี้ยแสดงว่าตาของเรา มันกลายไปเป็นตาให้กับตุ๊กตาหมีจริงๆแล้วแน่ๆเลยทุกคนดูสินี่ไงเราจะเล่นเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็เราเนี่ยจะเล่นคู่กับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะฮะจะเป็นมุมมองแบบมุมมองจากตุ๊กตา เอาว่ะไป let's go เฮ้ยเราแบบนอนอยู่ในที่นอนทารกด้วยนะ ตื่นขึ้นมานะฮะมีดินสอเทียนเพียบเลยดินสอสีนี่ไงตุ๊กตาหมีน้อยตามันเป็นกระดุมอยู่นี่แน่ เนี่ยทุกคนเฮ้ย คือตอนนี้เราเนี่ยมุมมองเราเป็น มองจากตุ๊กตาหมีนะฮะเจ้าเด็กผู้หญิงที่เราเล่นเนี่ยเขาอุ้มตุ๊กตาหมีอยู่แล้วก็มองไปรอบๆโดยใช้ตาของตุ๊กตาหมีแทนนะครับเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะเอาไงดีเนี่ย อ๋อนี่ไงกดชิฟแล้วยกชูหมีขึ้นดูรอบๆให้กว้างขึ้นได้นะฮะ
<laughs> แกจะต้องโดนตัดแขนตัดขากระชากไส้
ทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ยดูดิภาพอย่างหลอนเลยนะภาพนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ คือเขาจับเด็กผู้หญิงจับโยนลงเครื่องบดเนื้อเหรอ โอ้โหอย่างหลอนเลย และด้านล่างนั่นคืออะไรอะครับ เหมือนเป็นรูปลูกตาใหญ่ๆนะ แล้วก็มีมือที่แบบจับเด็กเข้าไปกินนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้คือเนี่ยเราเห็นแสงหมีวิงวิงแสดงว่าเขาบอกว่าเราสามารถมาวางตุ๊กตาหมีตรงนี้ได้นะฮะ ไหนลองวางสิ ปั๊บ อันนี้คือมุมมองจากตุ๊กตาหมีนะฮะ พอตุ๊กตาหมีเนี่ยเราวางปุ๊บเราจะหันซ้ายหันขวาไม่ได้นะ แต่เราบังคับเจ้าเด็กผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาได้
เฮ้ย มาเดี๋ยวขอปีนขึ้นกันนะกด spacebar ปีน
กระโดด <laughs> กระโดดอย่างน่ารักเลย แล้วก็เดินลงได้นะฮะ ตรงนั้นมีขวดน้ำด้วยหิวน้ำขอกินน้ำหน่อย เดี๋ยวนะ คลิกซ้าย ตุ๊กตาหมีมันไปหาเรา มันมีการ teleport ตุ๊กตาไปหามือเราได้นะฮะ ใช้พลังพิเศษดึงตุ๊กตาหมีมาเอาว่ะ เฮ้ย มันมีทางมุดไปอ่ะ ลิฟต์ดูเหมือนว่ามันปิดอยู่นะ แปลว่าเราต้องไปกดเปิดใช่ไหม puzzle มาแล้วนะ puzzle มาแล้วนะ ไหนไหนดูซิ ขอดูรูปตรงนี้หน่อย เอ้ย แบบดูดิ มีมีดกับส้อมมาทุกคน แล้วมีเด็กอยู่ตรงกลางอ่ะ แสดงว่าที่เราโดนลักพาตัวมาคือเขากินเด็กแน่ๆเลย เขาจะเอาเราไปกินเหรอ แล้วตัวหนังสือเขียนแบบสยองขวัญด้วยนะ He is hungry แปลว่าเขาหิวมาก ให้รีบวิ่งหนีไป You are not alone แกไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีเขาอยู่ด้วยแน่ๆเลย และอันนี้คืออะไร เรายกขึ้นดูได้นะฮะ โอ้นี่ที่ไหนเนี่ย ว้าว เป็นเหมือนโกดังนะฮะ แล้วมีบันไดขึ้นชั้น2ด้วยนะครับ ตรงนั้นวางหมีได้ ตรงนู้นก็วางหมีได้ เราลองไปดูทางนู้นก่อนนะ <laughs> อันนั้นคือยืนได้ไงอ่ะ บอกแล้วเด็กคนนี้เขามีแบบพลังไซคิกนะฮะ กดคลิกซ้าย ดึงตุ๊กตาหมีมาปั๊บ ไงต่อไงต่อ เฮ้ย เกมนี้ทำดีสนุกมากเลยอ่ะ ชอบ นี่เกมฟรีจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เขาอยู่นั่น
เออหิวจังเลย
เขาไปไหนอ่ะ ไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้น่าจะไปได้นะฮะ วางตุ๊กตาหมีตรงนี้ได้นะ ขอวางดูก่อนแล้วกัน โอเค เราย่อได้ไหม ย่อไม่ได้ กระโดดได้อย่างเดียวนะฮะ กด Space Bar Jump หรือกด E ผลักได้ ผลักได้ เราผลักละกันนะ ไม่กระโดด ไม่กระโดด เรียกหมีมา ฮึบ เรียกมาสิ เอ้าทำไมคลิกซ้ายเราไม่มาแล้วอะ มาอุ้มก็ได้ ปกติคลิกซ้ายแล้วมันไปหาเราเลยนี่หว่า
เอ้ยทำไมนะทำไมเดี๋ยวนี้เด็กมันหายากจริงๆเลยหิวเด็กเหลือเกิน
นั่นมันคือคนกินเด็ก แล้วเขาทำอะไรกับลูกตาเราไปแล้ว หรือว่าเขาเอาลูกตาเราไปทำลูกชิ้นแล้ว ไม่นะทุกคน นั่นเขายืนทำอะไรอยู่น่ะ เขาทำอะไรหล่น โหหลอนหลอนจัด ทุกคนครับมันหลอนมากๆ <laughs> แล้วทุกคนดูสินี่มันเขียงมีด อย่าบอกนะ ว่า มันคือ ที่ที่เขา หั่นเด็กคนอื่น โอ้โหนี่มันสยองขวัญมากๆเลย มีเลือดติดอยู่ด้วยอ่ะ ขอดูใกล้ๆหน่อยเฮ้ยมีกุญแจ มีกุญแจอยู่ที่นี่งั้นเดี๋ยวเราหยิบกุญแจก่อนละกัน เราวางตุ๊กตาหมีตรงนี้นะเอาแบบติดๆหน่อยกดกระโดดขึ้นอึ๊บ กระโดดขึ้นอึ๊บ ระวังนะ เก็บกุญแจนั่นแหละเราได้กุญแจมาแล้ว กุญแจสีทองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราหยิบตุ๊กตาหมีก่อน ขึ้นมาบนนี้ยิ่งหลอนเลยตกใจ โอ้นั่นไงอันนั้นคือกล่องไฟที่เราต้องไปซ่อมนะเดี๋ยวเราจะได้ไปใช้ลิฟต์ตรงนั้นได้ แล้วทีนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ เขาน่าจะขึ้นไปชั้น2แล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นพวกน้ำยาแล้วก็มีเทปวิดีโอนะฮะ Out of sight เหมือนเขาทำการถ่ายวิดีโอพวกเราไว้ด้วยเหรอเนี่ย Puff Daddy คุณพ่อยัดนุ่นไม่นะอะไรกันเนี่ยสถานที่อย่างนี้มันน่ากลัวเกินไปละ ถ้าเราวางตุ๊กตาหมีตรงนี้เราก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะเรายังไงเราก็ต้องวางตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราทำการลากกล่องไปทำการแก้ไฟก่อน มา ถึงยังถึงโอเคเสียงเราเดินใช่ไหมกลัวเสียงเขาเดินมาหาเราอะ กด use item ปึ๊บอ๋อมันเป็นกุญแจที่แบบไว้เปิดตู้ไฟนี่เอง ตอนนี้เราต้องเดินมาหยิบตุ๊กตาหมีนะฮะ พลังไซคิกเราหมดแล้วนะ <laughs> คือ วางตรงนี้ใช่ไหมแล้วมองเฮ้ยเราต้องมองหาฟิวส์ เราต้องเอา ตัวจ่ายไฟมันขาดไปอันนึงทุกคนเห็นป่ะมันมี5อันน่ะแต่มันต้องมี6อันนะครับเราต้องเอาเท็ดดี้เนี่ยไปช่วยหาก่อนนะ โหกลัวหลอน ยังไงดียังไงดียังไงดี คำใบ้นะฮะเขาบอกว่าแจกันนี้มันดู บอบบางนะครับแปลว่าเราน่าจะทำลายแจกันนี้ได้นะ มีจุดให้เราเลือกว่าเราจะวาง teddy bear ตรงไหนมีตรงนี้ เราทำไงอะถึงจะทำให้มันแตกได้ แสดงว่าต้องหากล่องมาปีนขึ้นนะฮะเอากล่องอยู่ข้างๆวาง teddy ใหม่ หยิบกล่องตรงนี้ก่อนฮึบ เขาน่าจะมาจากชั้นบนนะ กระโดดขึ้นไปฮึบ กระโดดขึ้นไปฮึบ เรามาถึงแจกันแล้ว กด E เพื่อผลักแจกันลงได้ ไป <gasps> Pick up item เก็บก่อน เรารีบหนีรีบหนีรีบหนี วิ่งได้ไหม เท็ดดี้เราไปกันเถอะ เราไปที่นี่ก่อนนะ เราหลบก่อน เราได้ฟิวส์มาแล้วเราได้ตัวไฟมาแล้วนะ มาเก็บตุ๊กตาก่อน อึ๊บ ฮึบไปต่อไปต่อไปต่อเขาน่าจะลงมาดูนี่ใช่ไหมมีเขาตะโกนด้วยว่าใครทำแจกันแตก โหดีนะที่เขาไม่ลงมาดูอ่ะ งั้นเราขอเราใส่เครื่อง จ่ายไฟเลยนะเพื่อเราจะได้ใช้ลิฟต์ตัวนั้นได้ฮึบใส่ไฟเข้าไปปั๊บ ตอนนี้ ลิฟต์ตัวนี้เปิดใช้งานได้แล้ววู้ อ่ะ ไปต่อนะฮะไป let's go เราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วใช่ไหมไปกันเถอะเจ้าหมี เฮ้ยลิฟต์อัตโนมัติด้วยเราไม่ต้องกดอะไรเลยเดินเข้ามาปุ๊บลิฟต์ติด <laughs> มันยังไม่จบทุกคนเราต้องเล่นต่อและนี่คืออะไรเราแขวนหมีตรงนี้ได้เหรอ แล้วเขาอยู่ไหนอะแจกันตรงนั้นดูน่าจะแตกได้นะฮะ ขอดูรอบๆก่อนนะแล้วค่อยไปแขวนเจ้าหมีนะโอเคมีให้กด E ตรงนี้ ผลักกล่องได้งั้นเราแขวนน้องหมีตรงนี้เลยปึ๊บ พลุนละหมี เป็นรูตรงกลางแน่ๆ กดเปิดฮึบ เฮ้ย โอ้ เก๋จัดๆสุดยอดเอ้ย ใครอะ นั่นใครอะ เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่โดนจับตัวมางั้นเหรอ หรือว่าเป็นตุ๊กตาอะไรกันเนี่ย เราไปต่อนะฮะปึ๊บ กระโดดขึ้นไปฮึบ แกนตรงนี้น่าจะทำให้แตกได้นะ ต้องผลักไปนู่นนะ เฮ้ยเข้ามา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  หลบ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 
เอ้ยเสียงอะไรนะ ไม่มีอะไรนี่นะ
<laughs> ไม่สนใจกันเลยเหรอฮะแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ให้เราด้วยเขาน่าจะเดินไปแล้วนะครับ ขอไปดูหน่อย ฮึบ โอ้ เป็นเหมือนห้องของเขานะฮะ อันนี้อารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนห้องใต้ดินลึกลับที่เขาแบบไว้คอยลักพาตัวเด็กๆคอยทารุณกรรมเด็กๆแน่ๆเลยอ่ะ แล้วเหมือนเราเมื่อกี้อ่ะเราทำให้แจกันแตกเพื่อให้เขาอ่ะเปิดประตูให้เรานี่เองโอเคทีนี้เราก็หนีขึ้นมาจนถึงห้องนั่งเล่นของเขาได้แล้วนะ ไหนดูสิไปไงต่อเจ้าหมีฉันจะยกเธอขึ้นนะฮึบตรงนี้มีที่วาง วางตรงนี้ได้ใช่ไหม วางตรงนี้ได้แล้วมันจะหันไปมองประตู เอ้ย นี่มันคือทางออก ชัดๆเลย โอ้โห แล้วเขาล็อกกุญแจแบบแน่นหนา ล็อกแบบ2อันเลยอะ
<laughs> ใครที่โดนฉันจับมาที่นี่ไม่มีทางหนีฉันรอดไปได้แน่ๆ
เอาแล้วสิ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เราต้องหากุญแจ2ดอกให้เจอให้ได้นะครับ เขาอยู่ที่ไหน มีฉากม่านสีเขียวนะ ตรงนี้วางเท็ดดี้ได้ บนโต๊ะนี้ เฮ้ย นี่ไงกุญแจ อันนี้คือกุญแจดอกที่1หรือเปล่า น่าจะใช่นะ งั้นเดี๋ยวเรา เอากุญแจดอกนี้กันก่อนละกันเนาะ โอเค วางตรงนี้ได้ใช่ไหม เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ กด R อ๋อ กด R เพื่อเดินกลับมายังฉากได้ อันนี้เราปีนขึ้นไม่ได้นะฮะ น้องช่วย เอื้อมมือหยิบกุญแจไม่ได้หรอ <laughs> ไม่เห็นน่ะ แสดงว่าเราต้องหากล่องมาต่อตัวขึ้นนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าเราต้องหากล่องมาวางตรงนี้เพื่อกระโดดขึ้นไปนะฮะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ย เขาอยู่นี่นี่ไง
เฮ้ย หิวจังเลยปวดหลังด้วย เนื้อเด็กคนนี้หอมจังสุกหรือยังนะ
<laughs> อันนี้คือเขาทำอาหารอยู่แล้วกุญแจอยู่นี่นี่ไง เดี๋ยวนะ คือเราต้องหยิบกุญแจตรงนี้เหรอ แล้วเขาทำอาหารอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ เอาจริงดิ แสดงว่ามีจุดที่เราต้องใช้กล่องอยู่2จุดนะครับ ตรงนี้วางหมีได้นะ ขอวางดูหน่อย อ๋อ นี่ไง เขาดูจะไม่เห็นนะ ถ้าเกิดฉันยกตุ๊กตาหมีขึ้น โอเค งั้นเอางี้ คือเราต้องเดินผ่านตอนที่เขาหันหลังไปใช่ไหม ได้ แล้วดูเนื้ออันนี้สิ เนื้ออันนี้ไม่น่าจะเป็นน่องเด็กนะ น่าจะเป็นน่องวัวโตโตน่องเด็กไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เขาหันไปแล้ว ไป รูปตรงนี้ก็น่ากลัวมากเลย แต่ละรูปนี่แบบ สุดหลอนเลยนะ นี่ไงเราเจอกล่องแล้วอ่ะ แล้วเราจะเข็นไปยังไงอ่ะ ตรงนั้นแขวนเท็ดดี้ได้ อ๋อ นี่ไงมันเป็นลูกลอกอีกแล้ว แล้วก็มีให้เราดึงไป แสดงว่าเดี๋ยวเท็ดดี้จะต้องไหลไปใช่ไหม แล้วเราค่อยๆเข็นไป โอเค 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 เข้าใจได้ เข้าใจได้ ไป ไป เอ้า หนูจะไปเลย เฮ้ย เอา เดี๋ยว รอด้วย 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 อ๋อ เขาเขียนว่าฉันรอเจ้าฮุกเนี่ยมันหยุดก่อนได้นะ
เออทำไมอยู่ดีๆมีหมีลอยมาไม่เป็นไรฉันหิวฉันทำอาหารต่อก่อน
<laughs> มันทำอาหารเพลินๆมากเลยนะ ฮึบหยุด
แต่เหมือนได้ยินเสียงใครลากอะไรอยู่แต่ไม่เป็นไรคงเป็นหนูแถวนี้ละมั้งหนูเยอะจริงๆเลยกลิ่นเด็กมันหอมหวนไงเรียกหนูมา
เพื่อความปลอดภัยอ้าว ตุ๊กตาหมีมันอยู่ตรงนี้นะแสดงว่าเดี๋ยวเรา ไปเอาตุ๊กตาก่อนละกัน เค ฮึบ เสร็จแล้วก็ กล่องอยู่นี่ใช่ไหมฮึบ เอานะเอานะเอานะ เขียนมานี่แล้ว ทีนี้เราก็มีตัวนี้ให้กระโดดขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นแล้วรีบวิ่งไปเก็บกุญแจเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรอเขาหันก่อน หันปุ๊บโดดแล้วรีบเดินเข้าไปเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น กระโดด กระโดดไม่ขึ้นอีกขาติด3 2 1ฮึบ ไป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  ก้มเก็บ เร็วเร็วมาดูกุญแจเลยเราไปเร็วเร็วเร็วโอ้ ผ่าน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 โอเคแล้วทีนี้เราเอากล่องนี้ไปตรงนู้นนะครับ ฮึบ เราลากไปนู่นเลยจินตนาการ แล้วเดี๋ยวเรากด E ปุ๊บกด R เพื่อเดินกลับมาอย่างฉาก โอเคน่ารักมาก แล้วก็มาหยิบ teddy bear นี่ไงเมื่อกี้เราวางอย่างแม่นนะจินตนาการเอาว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ละ สวยงาม แล้วก็ เดี๋ยวนะกดกระโดดขึ้นไป กดกระโดดขึ้นไป เสร็จแล้วเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว เอ้าหยิบไม่ได้เหรอหรือว่า เราใช้ได้ทีละกุญแจ เอามือซ้ายก็ได้ ไข ไม่ใช่วาง กดผิด <laughs> ไอเด็กน้อย ไขจะออกไหมเนี่ย นั่นแหละ ไขละดอกหนึ่งฮึบ เราจะได้เป็นอิสระแล้วเราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วกระโดดไป ฮึบหยิบ คราวนี้กุญแจดอกสีขาวสีเงินเสร็จแล้วก็ มาวางเท็ดดี้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเป็นอิสระกับเจ้าเท็ดดี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยวิ่งเหรอ ชิปเป่งแล้วโห นี่คือเขาถือตุ๊กตาวิ่งไล่เรา ชิปเป่งชิปเป่งชิปเป่งอย่าติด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 วิ่งขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย ขึ้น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 
เฮ้ยแกกลับมานี่นะกลับมานี่
ไม่ไม่ฉันจะออกไปจากที่นี่ฉันไม่อยู่แล้ว
ปาตุ๊กตาหมีใส่ด้วย <laughs> เฮ้ย แล้วเขาไม่ปีนตามด้วยนะ ไปกันเถอะเจ้าเท็ดดี้ ไปสู่ป่า แล้วเราจะรอดเหรอวะเราเข้าป่าไปแบบเนี้ย Out of sight เอาเป็นว่าเราก็หลบหนีจากฆาตกรโรคจิตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เย้ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่พลมองว่าเขาทำคอนเซปต์ได้ดีมากๆนะ ชอบ puzzle อะไรแบบนี้คือมันแบบคิดหลายต่อหลาย step ดีนะฮะ มีการแบบอุ้มตุ๊กตาหมีไปวางไว้ตรงนั้น อุ้มตุ๊กตาหมีไปวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ชอบคอนเซปต์เรื่องที่แบบเอาตุ๊กตาหมีไปเสียบไอ้ hook อะ <laughs> อ่ะก็สำหรับเกมนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆ คอนเซปต์ดีมากนะ แล้วก็มีฉาก jump scare นิดนึงด้วยอ่ะ ตกใจมากเลยไอตอนที่ไอตัวผู้ชายฆาตกรมันเดินมาหาเราตอนที่เราไขกุญแจเสร็จนะฮะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะ ทุกๆคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ แล้วเราเจอกันที่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ